ไป
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาบ้านอาจารย์ล้ำคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตามความฝันของอาจารย์ล้ำหลังจากปล่อยเลขเสือกออกไปครับพี่น้องเนาะ หลังจากเอาเลขเสือกผูกคอออกไปก็หลายมื้อหลายเว็นครับพี่น้องเนาะ ผมเองก็เลยต้องมาตามความฝันของอาจารย์ครับพี่น้องเนาะ หลังปล่อยตัวเลขเสือกผูกคอออกไป อาจารย์มีความฝันบ่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมาตามด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้อง มื้อนี้เรามาตามความฝันของอาจารย์ล้ำด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่ที่หน้าศาลปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ หน้าศาลปู่ขาวของอาจารย์ล้ำครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเนาะ เอาก็อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องให้มีโชคลาภนำกันครับพี่น้องเนาะ อธิษฐานนะครับพี่น้อง เพื่อให้มีโชคลาภในกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามความฝันของอาจารย์เนาะ หลังจากอาจารย์ปล่อยตัวเลขให้แล้ว ต้องมาตามความฝันครับพี่น้อง เพื่อว่าความชัดเจนว่าตัวเลขเฮาสิเข้าบ่พี่น้อง เฮาก็มา
ครับ
โอ้
เอาเว้าถามมาสิ
คือจังหน้าคือจังเพิ่งตื่นนอนบ่
บ่แล้ว ฝันดีแล้ว โอ้ พาเมียไปหาหมอ
อ๋อ
มาแต่โรงพยาบาล
มาแต่โรงพยาบาล
เป็นจังไดล่ะ ว่าคราวเดียว คราวเดียว ไปโรงพยาบาลแต่ละเทื่อ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า
มันก็มา
ฮอดค่ำ
จ้างจอดรถอีก 90 บาท
โอ้ย
นี่ยังว่า 20 บาทพะนะว่าบอกข่อย
20 บาทอยู่ ชั่วโมงแรก
บ่ต้องฮอดค่ำปั๊บแล้วว่าอีก 60 บาทพะนะ บาทพอ 60 70 80 บาท
เห็นบ่ มันบ่แม่นถืกๆ ได้ค่าจอดรถนะ ชั่วโมงละ
20 บาท
จอดรถซื่อๆ ก็ 60 บาท 70 บาท ได้เป็น 90 บาท
มันซุมื้อรถมันหลาย โรงพยาบาลมันอยู่ในเมืองซุนี้ โอ้ย ลำบาก
โอ้ย ที่แรกเอา 20 บาทครับผมว่า
เอา 20 บาท
โอ้ย
เก็บก่อนนะ 20 บาท เอ้า
บาทไล่มันเป็น 6 ชั่วโมงว่ะ
6 ชั่วโมง
7 8 ชั่วโมงมัน
โอ้ ตาหน่ายเนาะ
ตกไป 90 บาทพอดี
ก็อาการเราก็คือสิดีขึ้นแล้วละ เบิ่งหน้าตาเราผุดผ่องอยู่เด้
ผุดผ่องสดใสเนาะ
สดใส คือสิตายอยู่ดอก จักสิตายยามใด <laughs> บ่ได้แซงเด้อยายเอ้ย
ผมก็
หลังจากที่เฮาเอาเลขเนาะ เสือกผูกคอ
เอาเลขตัวนี้มาผมฝันดีเด้
ไอ้เสือกผูกคอนี่บ่
ครับ
แต่ว่าเลขลาวบ่เข้าเนาะ
เลขลาวบ่เข้า
โอ้ ได้นับ 182 มันออก 827
แม่น เลขลาวบ่เข้า ข่อยว่ามันจะไปไทยเลยล่ะ
827 ก็อุบลที่สิถืก
ฮะ
อุบลที่สิถืก
82 นี่บ่
7 78 เด้ เลขหน้า
อุบลที่
เลขหน้ามันออกหยัง
87
อุบล
870
870
เออ
ทางอุบลถืกอีกติซั่น
เออ ทางอุบลถืกนี่วะ
ทางอุบลถืก
เออ
อันผู้ส่งเงินมาให้นี่เพิ่นอยู่ทางไหนบุล่ะ
บ่จักเลย
เออ
โทรมานำเอานะ มาก็บอกไปสามตัวพุ่น
เออ เมื่อวานมีเอฟซีโทรหา โทรมาถามเลขลาว
เออ ก็นั่นล่ะ ก็ยังเอาบอกแล้วบอกอีก ถืกสามตัวพุ่น ยายสวยบอกต่อ
ยายสวยบอก ถืกสามตัว
สามตัว
ก็เรา ยายสวยบอกว่า 827
827 เลย
เออ
ยายสวยแล้วคือบ่บอกบ่าวที่พ่อใหญ่ที่เนี่ย
พ่อใหญ่ที่
โดนเติบโทรมาเองก็บอกตัวเก่าคือเก่า ยายสวย
โอ้ แสดงว่าเอฟซี
แต่ผมเป็นผู้บอก
เอายายสวยให้อาจารย์เป็นคนบอก แต่เลขลาวนี่ลาวจังสี่เลยเนาะ
โทรมาสามเทื่อก็บอกอีกก็ถืกก็ตัวเก่าน่ะ
จักลาวซื้อจะบ่บุ
จักซื้อบ่ซื้อบ่
<laughs> มิดอิมซิมเลย
โอ้
โอ้ เอาผู้ใดถืกเลขกับยายสวย อย่าลืมเด้อ เราจ่มหาอยู่เด้
<laughs> เราจ่มหาอยู่ติ
เลขลาวเราแม่นแท้ๆเด้ เออ พอเลขออกแล้ว ถ้าเลขลาวถืกเนี่ย เราโทรไปด่าผมเด้ เออ เป็นปกติ
ปกติของเราเนาะ
เออ แต่เราบ่ถืกนี่มิดโทรศัพท์นี่
นี่มันซิมเหมือนกัน
อันนี้ 3 ทุ่มก็ยังโทรได้โทรไปด่า
นี่แหละ
<laughs> เยาะเย้ย
นี่แหละ ถ้าพัดเอาเลขเชือกผูกคอมานี่ ผมฝันว่าเขาดงเขาป่าไป มันเป็นคลองน้ำ หิวน้ำเนาะ
ครับ
หิวน้ำ น้ำก็ไหลจากเลยเอามือไปตรงจังซี่ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตรง น้ำไหลแล้วเอามือไปตรงนี่ ได้ปลาพร้อม
เอามือไปตรง บัดนี้ปลามาเนี่ยตัวใหญ่ๆ ก็เลยแล่นไปหากระสอบมาตรงเอา ไปเต็มกระสอบแก่มาเฮียน มันสิเป็นหยังจะว่า
จักแล้วครับ จับได้จับปลา
แต่ว่าผมว่าผมบ่แปล
บ่แปลบ่
ผมก็ว่ามันถืกแล้ว เพราะว่าผมเอาไว้สองใบอะ
เอามือไป อิหยังอันนี้น้ำซื่อๆนี่ ปลาเขามาแล่นเขามาหาน่ะ
บาดนี้ก็เลยไปเอาสอบมาตรงเอา
โอ้
เต็มกระสอบแก่มาเฮียน
แสดงว่าตัวเลขอาจารย์ปล่อยไปน่าสิเข้าแล้ว
สองสอบ
สองสอบ
เต็มๆ
หมานบัดนี้เนาะ
ถ้าให้แปลบ้านเฮา
บ่แปล
ถ้าสมมุติว่าแปล
แม่น
ปลากับแปด
แม่น มือก็ห้า
มือก็ห้า
58
ถุงก็ศูนย์
เออ 580 มันเป็นหลายตัว
เป็นหลายตัว
มันสิเป็นหลายตัว แต่อันนี้สมมุติว่าเฮาแปลกันเด้
แม่นครับ
แต่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์บ่แปล
อาจารย์บ่แปล เอาโตปล่อยไปแล้ว
ว่านี่แหละเลขตัวนี้แหละ
ปล่อยออกไปแล้วที่เลขเชือกผูกคอเนาะ
เลขเชือกผูกคอ เลขที่เฮาเอานี่คือเข้าแล้ว
เข้าแล้ว อาจารย์ว่า
คิดว่า เพราะว่า
ผมมั่นใจนะ
มั่นใจ
นี่แหละ
ใส่ตัวไหน
นี่ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งนะ
นี่แหละครับ แถวนี้ละ
ไหน แถวนี้มันบอก
นี่ครับตัวเลขที่อาจารย์ปล่อยไปแล้ว
มันสิมาเข้าสองตัวบ่
เมื่อผมว่าได้ปลาหลายปานนี้มันเข้าสามพุ้นแล้ว
เข้าสามเลยบ่
อาจารย์ว่าเข้าสามตัว
เข้าสามเลยล่ะงวดนี้
เข้าสามเลย
เพราะว่าเลขบ่เข้าสองดอก งวดก่อนมันเข้าสอง ฝันได้หน่อยๆหนึ่ง
โอ้ งวดก่อนนี่ที่ออก 006 นั่น ได้ปลาคือกัน
บ่ได้หลาย
แต่ได้บ่หลาย ที่ออก 06 อาจารย์ว่าได้ปลาคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าได้บ่หลาย
อันนี้ได้สองสอบเต็มๆ เลย
รอบนี้ได้แก่มาเฮือนเลย
แก่มาเฮือนเลย
ครับ
อันนี้เฮาก็มาถามความฝัน
แม่น
ว่าหลังจากที่เพิ่นลงเอาเลขแล้ว เพิ่นมีฝันเกี่ยวบ่เนาะ บ่าวเชียงคานเนาะ
แม่น
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่เด้
แม่น
แล้วบ่ได้ปลาเนาะ
แม่น
รอบงวดที่แล้วเฮาได้ 066
066
มื้อนี้อาจารย์มาฝันว่าได้ปลาแต่ว่าได้บ่หลาย
ครับ ได้บ่หลาย
แต่รอบนี้ได้ 593 อาจารย์ว่าได้ปลาหลาย
โอ้ ฝัน เอาลงเอาเลขได้ 593 แล้วก็มาฝันเกี่ยว
แม่น แม่น
ว่าได้ปลาหลายแฮง ได้สองถุงปุ๋ยเพิ่นได้
สองถุงปุ๋ย
78 พร้อมแล้วเนาะ
78 แต่ว่าคือเฮาเว้าตอนเฮาเอาเลขนั่นล่ะ บ่าวเชียงคาน เลขสองโตนี่ ตั้งแต่เอามานี่หลายงวดผ่านเลยเนาะ
เออ
ของน้องต้านี่สามงวด
เออ
สี่งวดไหม
สี่งวด
แล้วก็อันนี้ของน้องสมชาย
ครับ
ผ่านไปแล้ว นี่เป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม
เฮาเอานี่ห้าหกเจ็ดงวดแล้วเด้
ครับ
แต่ว่าเลขสองโตนี่ที่เพิ่นให้มานี่มันเข้าแค่เทื่อเดียว นอกนั้นมันสิอยู่กับเลขสาม
สามตัว สิวน สิวน สิวนได้สามตัว
ปกติเฮาเคยเอานี่เลขลาวนี่สิแต่ปังเลยเด้
แม่น
เออ แต่ว่างวดนี้แปลกแฮงนะ
มิด
มิดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลาวมิด
แต่ว่าไอ้ 78 ทางอุบลเพิ่นอาจสิได้
แม่น
ได้แล้วอุบล
แต่มันออกอีหยังผมก็บ่ฮู้นะ เออ
78 แล้ว
870
870
827
โอ้ย ถือเลขหน้าที่
เออ
คือนะครับ ผู้เพิ่นเล่น
เออ
แต่ของยายสวย ตั๋วเฮามาแล้วได้เลขลาว
ตั๋วมาแล้วคลิปหนึ่ง
แม่น พี่น้องอย่าเชื่อนะ ของยายสวยนี่ลาวตั๋ว เพราะว่าแอดให้ลาวตั๋ว เออ อย่าซื้อนำลาวเด้อ เออ เพราะว่าลาวตอนนี้กำลังใส่กรรมอยู่ ไอ้ตั๋วเขาหลาย อีหยังก็ 876
ผมว่าเลขเขา
เออ 976 ของยายสวยตั๋วเฮา
เออ 976
เออ ของอาจารย์นำนี่ ก็คือฝันแนวนี้นี่บอกว่า 593 นี่
มาแน่นอน
นะครับ
อาจารย์มั่นใจ
มันอาจสิบ่มาตามที่เพิ่นเขียนให้เนาะ
เขียนก็ได้
เออ มันอาจจะมาเป็น 953 จังซี่ก็ได้ ได้ ครับ บ่าวเชียงคานเนาะตัดสลับ
บางเทื่อ
แม่นแม่น
บางเทื่อเฮาต้องสับตำแหน่งเอา
แม่น เพราะว่าสามโตนี่เรียนท่านผู้ชมตรงๆว่ามันกินยาก
แม่น
เป็นของที่กินยากแฮง
ของกินยาก
เพราะว่าตั้งแต่ลงเอานี่เฮาบ่ทันเคยได้เด้เนาะ บ่าวเชียงคานเนาะ
แม่น
เออ ฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ ตัดเล่นเอาแน่ ถ้า 593 มันก็สิได้สามจุดได้ บ่าวเชียงคาน
แม่น
เออ แต่ว่าให้ระวัง 63 มันสิมาอยู่บ่ เพราะว่ามัน 63 มันออกไปแล้วเด้ เออ เลขบ่มีห้า ยายสวยแซวมา 593 563
แม่น 593 563
ถ้าว่า 78 นี่ ถ้าว่าเป็น 1 1 นี่บ่ค่อยเห็นปานใดดอก แม่น 7 กับ 1 นี่บ่ค่อย
แต่ว่า 78 น่ะมันก็ขยันอยู่
เพราะผมสิมั่นใจแฮงเนาะ
ครับ
เออ
เบิ่งเลยเพียงนั้นมือจับปลา
โอ้
นี่ก็ 5 นี่ 3 นี่ 9
เออ เออ แม่นอยู่ มือจับปลา
ตรงเลย
5
มันสิไปไสรอด
5
5
9
นี่ 3
3 เนี่ย 3 เทิงเด่น 5 อยู่กลาง 9 เด้ 593
593
อาจารย์มั่นใจเลยพี่น้อง
539 เด้น่ะ
เออ
เขาเบิ่งนับ
อยู่อะไร
ตัวเดียวกันนั่นละ
953 เออ ถ้านับเรียงจากไอ้อันนี้มาเนาะ
โอ้ย จับ
953
แจใส่กระสอบมาเลยนะ
อหย่างก็ 539
แตก นะครับ แตกสามตัวเลย
แตกสามตัวเลย
แตกสามตัวเลยพี่น้อง
นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของอาจารย์ที่เพิ่นฝัน
งวดนั้น ครับ ผมก็ฝันแบบนี้
นะครับท่านผู้ชม
โอ้
บ้านผมว่าอย่าสิออกเด้อ มันมาออกอยู่มือนี่ล่ะ
เออ
เอาออกตัวนี้ล่ะ
ออกในมือเลย ฝันเที่ยวนั้นออกในมือเลย
เป็นแนวอื่นเนี่ย มันออกคามือผมนี่ล่ะ ออกอยู่มือ โอ้ย เป็นบ้า บ่ซื้ออยู่มือเพิ่นว่า
เออ
ยังไปซื้อเอานำปลา 87 85 ไป
โอ้
บัดมันออกอยู่มือไล่เลย 359 เลย
โอ้ เที่ยวนั้นอาจารย์ฝันมันออกในนี่เลย ฝันแบบนี้นี่
นี่แหละก็นี่ 3 แล้วก็ 59 เลยล่ะ
โอ้
ตรงๆ เลย
อาจารย์เคยฝันแบบนี้มาก่อนครับพี่น้อง เคยออกตัวเลขอยู่ในมือเลยครับ พี่น้องว่ามีตัวเลขอยู่ในมือ
ผมเลยไปเอาตีเอาปลาพุ่น
เออ
มันเลยบ่ถืก
เราเลย
งวดนี้คือฝันแล้วสิบ่ตี
สิบ่ตี
บ่ตี
เออ
เอาตัวนี้เลย
ก็คิดว่าเลขที่ได้มานี่เข้าแล้ว
ครับ
ถือว่ารอบนั้นเป็นประสบการณ์
แม่น
เออ
เนี่ย
เอาประสบการณ์ที่ผ่านมา
เออ
มา
แม่น
ใส่กับงวดนี้เนาะ
แม่น
นะครับ ฉะนั้นท้ายสุดนะครับ อาจารย์มีหยังฝากเอฟซีผมแน่กับ ครับ บ่าวเชียงคานครับ
เออ ก็ให้บ่าวเชียงคานครับ บ่าวที่ก็เงินทองไหลมาเทมาแหละครับ ครับ บ่อึดเงินใช้เงินสอยแล้วเนาะ
มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆ
ครับ โอ้ย มันก็บอกบ่ค่อยเก่งเนาะ ให้มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆ
ครับผม เอา
เออ มาถามหา ถ้าบ่เห็นที่ก็บ่เห็น เชียงคานนี่เพียง
ครับผม สองช่องเนาะบ่าวที่นะครับ
ครับ
กับบ่าวเชียงคาน และกับบ่าวซุยศรีสะเกษนะครับ ท้ายสุดก็ขอบคุณอาจารย์ล้ำ
ครับผม
นะครับ ที่ได้มาบอกความฝัน แล้วก็บอกแนวทางให้เฮาเนาะนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปังๆ ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
มันก็ฝันแบบนี้มันคือได้เลยนะ